ในชีวิตประจำวันเราใช้การพูดเพื่อการสื่อสารปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพื่อนฝูงคนในครอบครัว ถ้าเราพูดดีก็จะเกิดผลดีกับตัวเราและกับองค์กร แต่ถ้าเราพูดไม่ดีก็จะเกิดผลในทางตรงกันข้าม การพูดนั้นเป็นรูปแบบของการสื่อสารอย่างหนึ่ง โดยมีองค์ประกอบ สาม ข้อสำคัญ ข้อแรกคือผู้รับสารและผู้ส่งสาร ข้อที่สอง ช่องทางในการสื่อสาร และข้อที่สาม ข้อความที่ใช้สื่อสาร การพูดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับข้าราชการ ทหาร นักธุรกิจ หรือแม้แต่นักการเมืองและอาชีพอื่นๆ เนื่องจากทุกคนต้องใช้การพูดเป็นเครื่องมือในการส่งข้อความไปยังผู้ฟัง เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจความหมายตรงกับที่ผู้พูดต้องการสื่อ และทำหรือสร้างผลกระทบในสิ่งที่ผู้พูดต้องการ การพูดนั้นมีหลายรูปแบบและมีจุดมุ่งหมายที่หลากหลาย อาทิเช่น ข้อแรก การพูดเพื่อโน้มน้าวหรือจูงใจ มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิญชวนหรือเกลี้ยกล่อมให้ผู้ฟังคล้อยตามในสิ่งที่ผู้พูดต้องการ ยกตัวอย่างเช่น การโน้มน้าวให้ประชาชนเห็นชอบในการทำประชาพิจารณ์ การพูดเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจถึงความสำคัญของการดำรงอยู่ของชาติ และการพูดเพื่อเชิญชวนให้คนใช้สินค้า ข้อที่สอง พูดเพื่อความบันเทิง มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสนุกสนาน เช่น การกล่าวในงานรื่นเริง หรือพูดประกอบการแสดง ข้อที่สาม พูดเพื่อบอกเล่าหรือบรรยาย มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับผู้ฟัง เช่น การชี้แจง การอบรม หรือการสอน ข้อที่สี่ พูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นความรู้สึก หรือกระตุ้นให้ผู้ฟังทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ ถ้าเราอยากเป็นนักพูดที่ดี การฝึกฝนและการเตรียมการเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้การพูดของเราประสบความสำเร็จ วันนี้เอมีคำแนะนำง่ายๆ มาฝาก สิบ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรก เลือกเรื่องที่เรารู้ดี และข้อที่สอง เตรียมข้อมูลความพร้อมให้ได้มากที่สุด ข้อที่สาม กำหนดขอบเขตและประเด็นสำคัญที่จะพูด โดยคำนึงถึงเนื้อเรื่องและเวลาที่จะพูด ข้อที่สี่ เลือกเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะ ข้อที่ห้า ใช้ท่าทางประกอบการพูดที่เหมาะสม ข้อที่ หก หลีกเลี่ยง non-word ต่างๆ เช่น อืม อืม อ่า เพราะเป็นการขัดจังหวะทำให้ผู้ฟังรู้สึกรำคาญ ข้อที่ เจ็ด eye contact เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ สบตาผู้ฟังอยู่เสมอ อย่าใช้สายตาของเราไปมองสิ่งไม่มีชีวิต เช่น เพดาน พื้น หรือสิ่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่สายตาของผู้ฟัง ข้อที่ แปด ใช้น้ำเสียงที่ผู้ฟังสามารถฟังได้ชัดเจน และมีความดังเพียงพอ ข้อที่ เก้า ใช้น้ำเสียงสูง ต่ำ ช้า เร็ว เพื่อเน้นหรือสื่อความหมายให้เกิดประสิทธิภาพในการพูด ข้อที่ สิบ การพูดที่ดีต้องมีการยกตัวอย่างประกอบ เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายขึ้น นอกจากการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญแล้ว สองสิ่งที่สำคัญคือการศึกษาผู้ฟังและสภาพแวดล้อมว่ามีลักษณะอย่างไร เพื่อให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ข้อแรก ศึกษาว่าผู้ฟังอยู่ในเพศใด วัยใด การศึกษาไหน เพื่อดูว่าผู้ฟังมีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องที่เรากำลังจะพูด ข้อที่สอง ศึกษาสภาพแวดล้อม สถานที่ เวลา ลักษณะพื้นที่ และอุปกรณ์ที่จะใช้ในการพูด เมื่อเราได้ฝึกฝนเตรียมการในการพูดตามแบบที่กล่าวมาแล้ว เชื่อว่าเราจะมีโอกาสได้กล่าวในโอกาสต่างๆ และเราจะสามารถสื่อสารสิ่งที่เราต้องการไปยังผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอน